อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีคลิปนี้มาเฮ็ดหยังสู่เบิ่งว่าติ คลิปนี้สิมาเฮ็ดข้าวทอดพี่น้อง ข้าวทอดสอดไส้ปลาร้าสับ เบ้ย ฟังชื่อคือสิโกอินเตอร์แต่กำลังปั้นข้าวเหนียวมือล้างสะอาดแล้วเด้อจ้า มือสะอาดแล้วนะ อืม ก่อนจะทำกับข้าวถ้าเราไม่มีถุงมือเราก็ต้องล้างมือให้สะอาด ข้าวก็ปั้นพอดีคำนี่ล่ะพี่น้อง อืม ปั้นพอดีคำ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนั่นล่ะผู้ใดพาข้าวเจ้ามาทอดว่าติ <laughs> เว้าไป อืม เดี๋ยวไปปั้นข้าวเหนียวให้แล้วก่อนเด้อ ปั้นข้าวเหนียวแล้วแล้ว อันนี้ปลาแดกบอง ปลาแดกบองปลาร้าสับ นี่นะ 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 นี่สิเฮ็ดสู่เบิ่งเด้อ บิบิบิจักหน่อย ตักปลาร้าสับเข้าไป ปิดบาดนี้ ปั้นปิดบาดนี้ ปั้นปิด นี่ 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 ปั้นปิดแบบนี้กันเด้อ นี่ จ้า ไปเฮ็ดผู้เดียวดีกว่า เดี๋ยวขอไปเฮ็ดผู้เดียวก่อนเด้อ ตอกไข่ใส่รสดี ไข่ก็ใส่ไปสองหน่วย แล้วแต่มักพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ปั้นข้าวจำนวนปั้นข้าวหมู่เจ้าสิหลายสิน้อย ถ้าปั้นข้าวหลายก็ใส่ไข่หลายหน่วย อันนี้ปั้นข้าวบ่หลายนะ กินคนเดียว น้ำร้อนแล้ว เราก็มาทอดกันเลย มักปั้นน้อยก็ปั้นน้อย ผู้ใดมักปั้นใหญ่ก็ปั้นใหญ่ แต่ว่าคันปั้นน้อยหลายมันสิสอดใส่บองแจ่วบ่ได้ มันสิปั้นยากพี่น้อง อืม แจ่วมันสิแตก มักเหลืองๆจักหน่อยพี่น้อง เหลืองๆกรอบๆ แต่ต้องมัก แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะจ๊ะ มักกรอบบ่กรอบก็แล้วแต่พี่น้องว่ากันไป อืม รอให้เหลืองนะจ๊ะ แล้วค่อยมาดูนะคะ แล้วละจ้า พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน สิบี้ให้เบิ่ง นี่ โอ้ย มือปุ่มจักหน่อย เพราะว่าซูมกล้องใกล้พี่น้อง เอากล้องไปใกล้คักกว่านี้บ่ได้ เพราะว่าร้อน นี่นะคะ ซิมจักคำกันนะ อืม ร้อน แซ่บ อืม ลูกน้องได้กินปลาแดก เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดี รวยรวย นี่อยากกับมัน บ่ได้กินให้เบิ่งดอกเด้อ อือ อือ ซีมให้เบิ่งหน่อยหน่อย เสียงรถก็หลายหลายโพดโพบักโมบักอึ ไปละจ้าขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนขอบคุณหลายๆขอบคุณอีหลีขอบคุณกระดอกกระเดีย ขอบคุณที่ฮักกันแพงกันจ้า ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย